สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน FC วันนี้วันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เรามา พาเพื่อนเพื่อน FC มาชมบรรยากาศในบขสมาเจอดอกไม้งามข้างบขสนะคะ ก็เลยจะ เก็บภาพให้กับเพื่อนเพื่อน FC ได้ชมกัน ไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน FC วันนี้วันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เรามาถ่ายคลิป รถในบขสนะคะ เรามาเจอต้น ดอกไม้สวยมากเลยนะคะ ต้นกระทิงนะคะเพื่อนอยู่ตรงหน้าโรงแรมสุรินทร์เมเจติกนะคะ ข้างโรงแรมสุรินทร์เมเจติกนะคะดอกกระทิงกำลังออกดอกสวยมากเลย FC นี่เราเคยถ่ายตรง อยู่มอราชมงคลแต่ว่าไม่ชัดขนาดนี้นะคะ อันนี้ สวยมากเลยนะคะ FC ซีว่าใช่ต้นกระทิงหรือเปล่านะคะ นี่ดอกไม้สวยๆมาอยู่ตรงนี้นี่เองเออ สวยมากเลยนะคะ FC แล้วก็ดก ดกด้วยนะคะ โน่น จนต้องหยิบกล้องมาถ่ายเลยนะคะ FC สวยจริงๆ ดอกไม้งามข้างบขสสุรินทร์นะคะเพื่อน สวยจริงๆอันนี้ก็ ผลลงเม็ดปลาปลายด้วยนะคะ FC เดี๋ยวเราให้ดูอยู่ใกล้ๆเลย แล้วก็ดอกด้วย ต้นใหญ่อันนี้นะคะต้น สวยจริงๆเลยนะคะเลยต้องเก็บภาพมาให้กับเพื่อนๆ FC ได้ชมกัน ดอกสีขาวกลิ่นหอม ละมุนเลยนะคะ โอ้ย ไม่ถ่ายไม่ได้นะคะเพราะว่ามันสวยเหลือเกิน นะคะ FC เดี๋ยวเราจะไปดูมุมทิศตะวันออกนะคะ FC ดูมุมนี้นะคะ ว่าสวยขนาดไหนนี่ ค่ะดอกไม้สวยจริงๆเลย ดอกไม้งามข้างบขสสุรินทร์เลยนะคะ ก็จะเป็นข้างในก็จะเป็นสีเหลืองนะคะเพื่อน เดี๋ยวเก็บบรรยากาศดอกไม้ก่อนค่อยเก็บบรรยากาศรถนะคะเพื่อน เพราะว่าดอกไม้งามมากนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูฝั่งนู้นว่ามองเห็นหรือเปล่า สวยจริงๆเลยนะคะ ค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี เรามาบขสทุกวัน แต่เราไม่เห็นดอกไม้ออกดอกนะคะพอดีเรามาเดินเดินมาใต้ร่มนะคะเห็น หล่นนะคะเราถึงรู้ว่าเออต้นไม้นี้มีดอก อืม ค่ะอันนี้ดอกของเขาร่วงนะคะ ค่ะเพื่อนๆ มุมนี้มุมสว่างนะคะออกมาฝั่งนี้ กำลังออกดอกออก ตูมดอกนะคะเพื่อน เอฟ ซี สวยเหลือเกินนะคะ เก็บบรรยากาศให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ชมกันนะคะ ฝั่งนี้ไม่สวยเท่าฝั่งโน้นนะคะ เห็นไหมคะเพื่อน เอฟ ซี สวยงามจริงๆเลยนะคะ อืม ความงามของดอกไม้นะคะ เราให้ดูใกล้ๆเลยนะคะจะเป็นดอกตูมเล็กๆนะคะเพื่อน ไม่แน่ใจว่าเป็นต้นกระทิงหรือเปล่านะคะ แต่อันนี้ดอกเขาเล็กนะคะ สวยงามจริงๆเลยนะคะเพื่อน เก็บภาพบรรยากาศดอกไม้สวยๆให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ชมกันนะคะ ต้นอยู่ข้างบขสสุรินทร์นะคะ ต้นใหญ่เลยนะคะเขาจะปลูกเป็นร่มเลยนะคะ เก็บบรรยากาศมาให้ชมนะคะ ส่วนมากยังตูมอยู่ยังตูมอยู่ใครอยากดูก็ มาแวะดูได้นะคะ เพราะว่ายังออกตูมเยอะเลยนะคะยังไม่บานที่บานก็จะร่วงบ้างแล้วนะคะ อยากจะเป็นตูมนะคะ ตรงนี้ สวยจริงๆเลยนะคะ ค่ะเพื่อนเราไปดูฝั่งที่แดดๆนะคะดอกไม้ แบบนี้ก็คงจะไม่ชอบแดดจัดนะคะเพื่อน ก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ฝั่งนี้สวยมากเลย บรรยากาศให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ชมกันฝนเริ่มจะลงเม็ดแล้วนะคะ อยู่มุมทิศเหนือนะคะพิกัดต้นนี้อยู่ตรง เยื้องๆข้างๆโรงแรมสุรินทร์เมเจสติกนะคะเพื่อนก็จะคงคงจะเป็นต้นไม้ของโรงแรมนะคะ ดอกสวยเลยนะคะ ก็ไว้มาชมกันได้ถ้าใครอยากชมนะคะ แต่แอดมิน เห็นดอกไม้ไม่ได้นะคะแอดมินเป็นผู้หญิงเนาะแอดมินก็ต้องชอบดอกไม้นะเพื่อน ผู้หญิงกับดอกไม้นะ ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วนะคะพี่เดี๋ยวเราจะเก็บบรรยากาศสักเจ็ดนาทีนะคะก็ ให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ชมกันดอกไม้สวยๆอยู่ข้างบขสสุรินทร์นะคะก็ ผ่านไปผ่านมานะคะอยากชมดอกไม้ก็ได้นะคะเพื่อน ไม่ใช่มีเฉพาะรถนะคะดอกไม้สวยๆอันนี้ก็มีต้นแคด้วยนะคะแคป่าก็มีดอกแคป่าก็หล่นเต็มเลยนะคะ เอฟ ซี นู่นนะคะดอกโตๆทั้งนั้นเลยนะคะแคป่า มีต้นแคด้วย การกินก็มีนะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมี LifeStyles ก็พามาชมดอกไม้สวยทางบขสนะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี เราก็หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆ เอฟ ซี ก็คงจะ ถูกใจในคลิปของเราไม่มากก็น้อยนะคะถ้าหากผิดพลาดประการใดเราก็ต้องขออภัยเพื่อนๆ เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ในนามช่องตะวันรัศมี LifeStyles ก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านด้วย แล้วก็ขออวยพรให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านมีความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกคนทุกท่านทุกประการนะคะ อย่าลืมนะคะเข้ามาชมคลิปของเราอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่องตะวันรัศมี LifeStyles ในการทำคลิป ใหม่ๆต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้เราก็ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะขอให้ทุกคนมีความสุขในการรับชมคลิปดอกไม้งามข้างบขสของเรานะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้โชคดีนะคะสวัสดีค่ะ